โอ้โหพี่ฟางหายไปไหนอ่ะดูดูพี่ฟางเล่นกับพี่หลงพี่เหลาเจนเจ้าไม่ยอมแล้วดู
อย่าพาเรานะ
เออเออเออพี่เหลาพี่หลงโดนแน่พี่เหลาโดนแน่เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พี่ฟางสุดสวยนะครับก็จะมาทำความคุ้นเคยกับน้องนะครับเวลามาหาน้องก็จะได้หยอกน้องแบบนี้นะครับให้น้องจำได้เด้อ
จ้าก่อน
นี่นะครับ
จ้าจ้าก่อน
พี่ฟางนะครับ
จ้าก่อนเลย
จ้าเร็ว
จ้า
อ่าเมื่อวานโกรธให้พี่เฟิร์นนะไม่ให้พี่เฟิร์นป้อนหรอกวันนี้ เมื่อวานโกรธให้พี่เฟิร์นนะครับจันเจ้าไปเล่นกับพี่หลงเฉยจันเจ้าโกรธเลย วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟางนะพี่ฟางมาเมื่อวานเนาะ
จ้าก่อน
จ้าสวยเร็ว
จ้าจ้าก่อนจ้าจ้าก่อน
เออเออเออถึกใจถึกใจ ถึกใจ นี่นะครับทำความคุ้นเคยกับน้องเนาะโอ้ เดี๋ยวย้ายพี่ฟางไปยืนเทียบน้องเหมือนพี่เฟิร์นเนาะ ฟางกับเฟิร์นใครสูงกว่ากันนะ
เฟิร์น
โอ้แสดงว่าฟางไม่เห็นหัวฟางแล้วเนี่ยถ้ายืนตรงนั้นนะ เออเออ
เอามาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมีแค่นั้นแหละ อร่อยไหมจ๊ะ
จ้าก่อน จ้าจ้าจ้าก่อน
จ้าก่อนเร็วจ้าสวย
จ้าก่อนเร็ว
สวยไม่เอาไม่เอาไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ฟาง
จ้า
จ้าสวยๆจ้าดีๆ
แม่จ้าก่อน
สวยตำๆเออ โอ้ยเนาะ อืมนะครับ อ๋อ อร่อยไหมจ๊ะ อือ อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ค่อยเปลี่ยน
อร่อยจะอร่อย โอ้โห ดูนะกินไม่ต้องปอกเปลือกนะครับระดับนี้คายเปลือกเองนะครับนี่ โอ้ยกินแล้วคายเปลือกเองสบายใจนะครับ เอาเอาเปลือกตัวนี้คายไม่ออกอ่ะ
จ้าก่อน
จ้าก่อนเร็ว
จ้าจ้าก่อน
จ้าก่อนเร็วเออ นี่นะครับ เหมือนน้องเหมือนน้องดาวไหมตอนน้องดาวก็เข้าเล่นได้ใช่ไหมเด็กๆเด็กๆเข้าเล่นน้องดาวได้ใช่ไหม
ฮะ ใช่
ได้นะครับ แต่ช่วงโตมาน้องเฟิร์นน้องฟางก็ติดเรียนติดอะไรนะครับก็ไม่ได้มาบ่อยก็เลย
จ้า จ้าจ้าก่อน
ตอนนี้เลยเข้าน้องดาวไม่ได้นะครับอึ๊บ <laughs> แต่ก็น้องดาวก็รักพี่เฟิร์นพี่ฟางนะไม่เหมือนกับพี่ปื้มนะครับ <laughs> ผมกับน้องดาวเนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะครับแต่สองพี่น้องเขากับน้องดาวถูกกันนะแต่เข้าไม่ได้เฉยนะครับ ไม่ใช่เข้าไม่ได้ดีเราไม่กล้าเข้า น้องเขาโตแล้วนะครับ ส่วนจันเจ้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนพี่ดาวแหละเข้าได้จนถึงเด็กๆนะครับ พอโตสักหน่อยก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าแล้วนะครับฟังมามายืนเทียบกับน้องดิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เอา เดี๋ยวโอ้ไม่มีกล้วยแล้วเนี่ยมายืนข้างๆแบบเนี้ย พี่จะดูว่ามิดหัวหรือยัง อ่า
มันได้กินกล้วยกับเขาอ่ะ
ไม่มีหรอก เออทีนี้ไม่ยอมให้ฟังเออโดนโดนโดนมานี่มานี่มานี่มา เอาเออ
อ้าหยิบตีน
โอ้โหพี่ฟางหายไปไหนอ่ะเอานะเอาแบบประมาณนี้แหละมันต้องเถิบมานี่อีกเถิบมานี่เออไม่เถิบมาตรงที่สูงสุดอ่ะเออ หายตัว โอ้โห
เฮ้ย
หายตัวหายตัวไหมหยอกน้องหน่อยเร็ว อุ้ยเอาเอาขัวลีมา ไม่กล้าทำอะไรพี่หลงนะครับไม่กล้านะโดนพี่หลงดุนะจันเจ้าอ่ะเมื่อวานก็โดนพี่หลงดุ ให้หยอกน้องหน่อยเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ดูครับโอ้โหหายเลยอ่ะ บัง จันเจ้าบังพี่ฟางหายเลยอ่ะเด็กสองขวบหนึ่งขวบสองเดือนนะครับ หนึ่งปีสองเดือนบังพี่ฟางหายมิดเลยดูนะครับ โอ้ เออเออ กินกินกินนะเฮ้อเฮ้อ โอ้เฮ้ยวันนี้แบบเหนื่อยๆน่าจะง่วงนอนไหมเนี่ยวันนี้ ดูตาปลือๆนะครับแม่แม่พี่ กินเปลือกกล้วยต่อกล้วยหมดแล้วก็กินเปลือกต่อนะครับ <laughs> เอ้ยโยนโยน นี่นะครับเอาฟังลองอุ้มพี่หลงดูลองเล่นกับพี่หลงดูเอาน้องจะโกรธไหมพี่หลง
ลงมานี่มา
หลงไปหาไปหาพี่ฟางไป
ลงมา ลงมา
เออหลงก็ไม่ไปเล่นกับพี่ฟางเลยนี่
เอามานี่มา
ไปอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะจับจับหยอกไงหยอกเออ แล้วทีนี้เออเออพี่เหลาก็มาเออ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีอาการแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว เริ่มมีอาการแล้วเฮ้ยเจ้า ดูดูดู
เฮ้ย
เริ่มมีอาการไม่อยากให้ ดูงอนงอนหางขี้เลยเลย
อย่า
โอ้ขี้เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากให้ใครไปเล่นกับพี่ตัวเองอะไรประมาณนี้นะแม่แม่ ดูดูเริ่มมีอาการแล้ว ดูดูพี่ฟางเล่นกับพี่หลงพี่เหลาเจนเจ้าไม่ยอมแล้วดู
อย่าพาลองนะ
เออเออเออพี่เหลาพี่หลง้โดนแน่พี่เหลาโดนแน่เอ้ยเอ้ย
เจา เจ้า
เออเนี่ยเนี่ยเจ้าบอกเนี่ยหนูจะนอนเอาเอานอนลงเดี๋ยวให้พี่ฟางเล่นนะ
มาลงมาลงอ่ะ
นอนลงเร็วเดี๋ยวพี่ฟางเล่นนะนอนลง
มาลงมาลง
แกบลงเร็ว แกบลงอุ้ยอุ้ย
มาลงอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
มาลงอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนซะนอโดนซะนออุ้ย ไม่ยอมเอาเอาเอาเนี่ยเห็นไหมน้องบอกว่าหยอกหนูได้เนี่ยเห็นไหม
เออ
โอ้ยไม่ยอมให้พี่เฟิร์นพี่ฟางเล่นกับเกาเหลาพี่หลงเลย เออเออเออดูดู
ไม่ได้เกลียดไหน
เออโกรธแล้วโกรธให้พี่ฟางแล้วทีนี้ โกรธให้พี่ฟางแล้วโอ้ยเนาะ เอาหยอกหยอกเขาเราอีกแล้วหยอกเขาเราไปจะดูดูดูอาการดิ
อย่านะ
ดูกัน
อย่าดึงหาง
นี่นี่
แน่แน่แน่
ดูดู
อย่าดึง
เออไม่ยอมไม่ยอมเลย ไม่รู้ว่าห่วงพี่ฟางหรือห่วงน้องเกาเหลานะแม่แม่ไม่รู้ห่วงพี่ฟางหรือห่วงพี่เกาเหลา ดูเอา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 จับจับเอากล้าจับไหมอ่ะ
จับอะ
กล้าจับไหมเอาเอาเอา เอาเอาเอาพี่เกาเหลาสวบเอาเด้อเจ้า เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู ดูเอาเอาเอา
จับ อย่าอย่า
ไม่กล้าจับไม่กล้าจับ
อุ้ยจับจับไปเลย
จับแล้วเออ
เฮ้ยจับไปเลย
เออ เออจับหางพี่เกาเหลาแล้วทีนี้เออเออเอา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 พี่เกาเหลาไปแล้ว
เฮ้ย หายเขาบ่อยจับสับ
เขาไม่ให้จับเขาไม่ให้จับดูเฮ้ยเฮ้ยพี่เกาเหลาพี่เกาเหลาเฮ้ย เฮ้ยเอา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 ไปใกล้ๆเอากล้าป่วนพี่เกาเหลาไหมโอ้ไม่กล้า เออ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 
ให้เอาอ่ะอุ้ยมึงยกขาใส่
เฮ้ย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 พี่เกาเหลาจะไม่ค่อยดุน้องนะครับแต่เป็นพี่หลงนะจะดุน้องนะครับ กลัวพี่หลงไงแต่พี่เกาเหลาไม่ค่อยกลัว
จับอ่ะถ้าจับอ่ะ
เอา กล้าจับไหมเอาเอาเปิดเปิด เดี๋ยวปากกัดติเดี๋ยวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยอมโกรธโกรธเออ อ่ะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ น้องๆเล่นกันนะครับแม่แม่สิเวลาน้องฟางมาก็จะได้ป้อนอะไรแบบนี้นะครับได้เข้าเล่นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ฮึบ เออเออเอาเอาเอาเจ้าเอาเอาเอา กัดพี่ก็แล้วกัดหางเฮ้ยลิ้นลิ้นเลียโอ้ยเปียกเลย หางพี่ก็เราเปียกเลย เอานะครับเออเอาเอาเอาจะกัดหางพี่ก็เหลาจริงๆเนี่ย โอ้ยอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ